สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศในประเทศต่างประเทศ เอฟซีของลุงเปรมทุกๆ ทุกคน วันนี้มาพบมาพ้อกับลุงเปรม มาอยู่บ้าน ตอนนี้มาอยู่บ้าน กลับจากในเมืองมาหลายมื้อแล้วมาอยู่บ้าน แต่ก็มื้อนี้ฟ้าฝนยังก็คือว่าเงียบหายไป ก็ยังมีความหนาวอยู่ มีแสงแดดดี แดดกำลังอุ่นดี โอ้ ช่อมะม่วงมันนี่ก็ฝนห่ำให้ก็คือติดลูกติดดอกดีปะเนี่ย ติดหมากติดผล ก็ได้กินดีได้ปะเนี่ย วันนี้แสงแดด มีแสงแดดแล้ว แดดกำลังอุ่นๆ ดีๆ เนี่ย แต่ลุงเปรมก็ วันนี้บ่ได้เฮ็ดหยังก็มาล้างรถล้างเบียร์ไปก่อน อย่าได้ไปหาลูกหาหลานอีก ก็คงสิได้ไปอีกอะ บ่แล้วเพลียละ ต้องได้ไปคักๆ ไปหาลูกหาหลานในเมืองพุ้นแหละ เอาเบิ่งไปนำกันครับ ลุงเปรมสิล้างรถไปก่อน พอฝนตกปั๊บ รถก็สกปรกปุ๊บ โอ้ มาแล้ว ฝนมืดมาอีกแล้ว ว่ามันแดด มันบ่แดดเด้อ
แล้ว ตกมาอีกแล้ว
อ้าว ลุงเปรมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวฝนก็กำลังมืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกำลังมืดมาแล้ว ฝนอีตกแล้ว แล้วลุงเปรมก็ขอจบคลิปล้างรถแค่เท่านี้ก่อน คลิปหน้าก็พ้อกับลุงเปรมใหม่ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ